สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ครั้งแรกที่เห็นโน้ต เชิญยิ้มเผยภาพคฤหาสน์หลังใหญ่สุดอลังการ ก่อนปรับฮวงจุ้ย เป็นนักแสดงตลกที่สร้างเนื้อสร้างตัวจากการทำงานในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี สำหรับตลกรุ่นใหญ่โน้ต เชิญยิ้ม หรือบำเรอผ่องอินทรกุล ก่อนสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่สุดอลังการ เพื่อครอบครัว ล่าสุดตลกดังโน้ต เชิญยิ้ม เตรียมปรับฮวงจุ้ยคฤหาสน์ครั้งใหญ่ เพื่อความเป็นอยู่เย็นเป็นสุขของคนในครอบครัว โดยโน้ต เชิญยิ้มได้โพสต์ภาพคฤหาสน์ลงไอจีพร้อมระบุว่า บ้านผมยามค่ำคืน ปรับฮวงจุ้ย ตัดต้นไม้หน้าบ้าน เพื่อให้หน้าบ้านโปร่ง ย้ายห้องพระ ย้ายปรับศาลเจ้าที่ ย้ายห้องน้ำชั้นบน ปิดห้องน้ำชั้นล่าง สร้างห้องน้ำใหม่ ปรับพื้นหน้าบ้าน ถมสระว่ายน้ำข้างบน ทำเป็นสวนนั่งเล่น ปรับเปลี่ยนโรงรถ ทำรั้วซ่อนรั้ว เพื่อตัดที่ที่มันเป็นชายธง เพื่อให้ที่เป็นสี่เหลี่ยม จะได้ไม่มีชายธงสะบัด หน้าบ้านทิศเหนือหลังบ้านทิศใต้ ด้านขวาทิศตะวันออก ด้านซ้ายทิศตะวันตก และปรับอย่างอื่นอีกมากมาย เพื่อความสบายใจของครอบครัว งานนี้หลายตังค์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ